สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่ในช่องพี่นัท ชาแนล นะคะ ดูสินะคะ ระหว่างคนสามคนนะคะ เอฟ ซี เนาะ เออ อีกท่านหนึ่งนั่งทำอะไรครับเนี่ย
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเลยให้กำลังใจ กับฝนนะคะ
กำลังใจ
กำลังใจกับฝนที่กำลังมามืดเลยนะคะ เอานะคะคนกับฝนใครจะชนะ
บอกแล้วถ้าผมได้ลงดำนาเนี่ยฝนจะตก
<laughs> เออเมฆขึ้นมาเหอะขึ้นมาเหอะฝนจะตกนะแม่ผู้ใหญ่สบายดีเบอร์ จะไปต่อหรือพอซ้ำนี่ อ๋อไปต่อนะคะนาแม่ผู้ใหญ่ทำไมน้อยแท้ โอ้ยนาน้อยแท้นู่นอยู่นู่นนะสามารถคุยกันได้เลยนะ อ้าย เจ้าจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่ อ้าย
เงียบ
เงียบ
หามเบ้าเด้อ
ห้ามเว้าเด้อนั่นใครสั่ง อ้าย
หามเบ้าหามเบ้า
ห้ามเว้าห้ามเว้าโอ้ยเป็นหยังระบบเว้าบ่ได้ลุง
บ่ต้องเว้า สั่งแล้ว
ไว้ สั่งแล้วสั่งแล้ว
สั่งแล้วสั่งเลย
โอ้ย แล้วเดี๋ยวคืนนี้คุยด้วยนะเร็วๆคุยหน่อย
พี่นัท
จ้ะ
เราต้องรดน้ำมันด้วยมันไม่มีน้ำ
ฮะต้อง
รดน้ำมันด้วย
โอ้ยตายแล้วปลูกข้าวต้องรดน้ำด้วยเมฆเอ้ย
เพิ่มความวิถีพิถันนะครับ
โอ้ยจะรอดบ่เมฆเอ้ย <laughs> มัดเดียวนะยังไม่แล้วเลยนะคะ เอฟ ซี นู่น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 ถามคนเข้าไปนู่นกันละพูนพูน
เอาถ่ายได้หรอวะ
ได้แล้วลบมันทิ้งหมดแล้ว
มันต้อง
ฮะ
เอาความละเอียดเจ็ดร้อยยี่สิบ
อ๋อเหรอ โอ้เดี๋ยวตั้งใหม่แล้วลุงบบอก แล้วลุงนั่งอยู่ทำไม
พัก
ทำไมไม่ไปต่อ
พักกายพักใจ
โอ้ยแม่
หลับตา เอามาถ่ายให้คอยแม่แม่บอก
อ๋อผู้ใดรับหน้าที่ที่หนูยังบ่เฮ็ดหนูยังบ่เสร็จเลยโอ้ยฝนก็มาด้วยเนี่ยนู่นฝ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 นอ่ะฝั่งนี้มีฝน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 
จะ พ้นจนสิแล้วแหละ ยังบริถ่ายเรา
ฝนฝน เออ บ่
ผลลินแล้ว
ฝนลินแล้ว บ่ต้องถ่าย
ไปเอามาของแกนะ
อยู่ไซส์แหละของแม่ผู้ใหญ่นั่น
เนี่ยเป๋า
ถ่ายไปถ่ายให้มันสวยนะลุงเอาได้สักล้านวิว
เนี่ยมาถ่ายผมเนี่ยก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยวของผมเนี่ย
โอ้ย เออไว้ถ่าย
โอ้ยเหลือแน่นอนกะ
โอ้เหลือเยอะครับอยู่ในกระสอบเต็มเลยนะ
โอ้ย
ซื้อมาทำไมหลายแท้ เออนาซ้ำนี่นาน้อยๆ
อืม
ว้าวมันมาแล้ว มาหนูจะตายต่อ
ที่ฝนตก
อืม
ไหลลงที่หน้าต่าง
อืม เรียกมันเข้าไปเมฆเอ้ยเรียกมันเข้าไป เรียกเข้าไป
เธอคิดถึงฉันบ้าง
อืม
ไหมโนดเธอ
อ่าแม่ผู้ใหญ่โต้ตอบอีกเพลงนึงดิเอาเขาร้องเพลงนะเอา
เพลงอะไรล่ะ
เพลงอะไรอ่ะ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกีย
เอาเอาลงมาทำไม
อ้าวเมฆหนุ่มนาข้าวสาวนาเกีย
ผมจำไม่ได้
<laughs> โอ้ยแต่ละคนเนาะ
อะไรนะ
ไอ้
ที่ทำนาปลูกข้าวอะ
ไปกด เออเออ
เออ
เอาขึ้นไงต่อ
แมน เอา
น้องสาวแก้มเรือ
อืม
รักน้องสาวแก้มเรือ
อืม โอ้ยให้เด็ก
โอ้คักหลายเนาะค่ะเนาะ
ตรงนี้ถ้า
น้องก็ทำนาเกลือ
อืม
ถ้าน้ำมันมาแรงมันจะเหลือบ่ข้าว
แม่
เหลือคือเก่าค่ะ
เหรอ
เรื่องเก่า
รากมันกรอบครับ
เพราะว่ามันจะพลาดคนาไปเลยลุงจิม
อืม
มันติดเลยเด้ค่ะมันสียากอย่าง
อืม
อ๋อหมายคือว่ามันไม่ท่วมใช่ไหม ไม่ท่วมต้น
ไม่ท่วมมันก็ไหลไปเลย
อืม
น้ำมาจากสายลุงจิม
นู่นในห้วย
นู่นไปดูนี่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 
มี
ข้างบนก็มีอีกนะ
มีห้วย
จ้า น่าสีอาบบ่ล่ะ
บ่แล้ว
น้ำห้วยป่ะ
น้องใหญ่อยู่ด้วยล่ะ
ย่านปิง เดินไปยังไงล่ะน่ะ
อันนี้ตรงนี้ของของของผมนะครับเที่ยวแรกตรงน้ำ
แม่นบ่
นี่ ตรงนี้นะครับ
ก็ลุงจิมไม่ได้ปลูก
กำหนึ่ง ตอนนี้ก็มาเซามีแหง
บาดปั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 ดลุงจิมข้างหลัง
มืด
บาดมืดตึบ
โอ้ ยเราก็ต้องอยู่ในร่มเดียวกันแล้วตอนนี้
เรา
รถแล้วมันจะสตาร์ทไม่ติดรถไฟฟ้าน่ะ
เออ เออรถไฟฟ้าเนี่ยไอ้
เอาไปข่าวเถียงเลย
ไอ้รถ เออรถนั่นแน่ ไปไปไปเร็ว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 วางวาง ไปเอารถก่อนนะ เออลืมรถไปเลยเนี่ยเนี่ย ทำไงน่ะ เอาไงลุงจิม
มาบอกผลน่ะ
มาแล้ว
มาเร็วไปเร็วเร็ว
ไปนี้สักวันค่ะ
นี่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 ฝนกันก่อนนะไปเอารถก่อนนะ มันมาแล้วมันมาแล้วเนี่ย
ต้องเอาอะไรไปคุมแฮนด์มันไว้น่ะ
บอต้องคุมทั้งหมด
หืม
นั่นลุงทั้งทับนั่น นั่นน่ะผ้ายางน่ะ
ร่มก็มีนะ
เออเอาล่มไปลุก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 นี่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  เดี๋ยวค่อยมาอีกเร็ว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 
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วมัดนี้จะเสร็จแล้ว
ไปห้าไปยุตะเทงปะ
เร็ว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  ไปไปไปลุงจิมเดิน
ไปเข้าเถียงก่อนแล้วก็ลงมาใหม่
เถียงอยู่ไหนล่ะ
สวัสดีครับหลังจากนะกำลังดำนาอยู่ดีๆนะจ๊ะฝนมาจ้ะฝนจ้ะฝนฝนฝนมานะฝนมานะเพราะลุงจิมไม่ใช่เพราะลุงจิมหรอกเฮ้ยคนนี้เนี่ยเนี่ย เฮ้ยปักข้าวยังไงเมื่อกี้เนี่ย
ปักเข่า
ปักข้าวตีลังกากลับหัวบ่
ปักเข่ากลับหัว
ฝากยังไงให้ลูกจำเลย
เออแล้วเป็น
เออจำเลย
ตอนนี้ได้ได้จำแล้ว
แล้วเป็นไง
จำแล้ว
ฝนตก
ฝนตกฝนตก
เพราะว่าเมฆเอ๋ยดำนาครั้งแรกคนก็เลยมาฉลองเลย
โอ้ ยนั่นน่ะนวดนวด
สำหรับพื้นที่ไหนนะครับที่
เออเอาเอา
ฝนแรงนะครับ
เออ
เดี๋ยวผมจะไปที่นั่นนะครับผมจะเรียกฝนให้
เออ อ๋อจะเรียกฝนให้ใช่ไหมโอ้ยแม่ผู้ใหญ่คิดว่ายังไง มัน
ก็โอเคค่ะ
มันมีอาถรรพ์ไหมเนี่ย
ก็มี
อ๋อมีนะ
เพราะว่าน้ำไม่นาไม่ผู้ใหญ่แห้งแล้งเด้
โอ้โห
เมฆไปดำปุ๊บก่อนน้ำมาเลย
อ๋อรอน้ำมา
จ้า
โอ้ยจะไปต่อ <laughs> เราเข้ามากันเนี่ย เราถามใจตัวเองไหมว่าเราจะออกไปได้ไหมทาง
อ๋อได้
ฮะ
ได้
ทางดินนะ เราจะออกไปได้ไหมลุงจิม
เดี๋ยวมารอดูจะไปต่อหรือพอทางนี้นะนะ
<laughs> ฮะ เราเราจะไปต่อหรือพอทำนี่นี่ทางรถเข้ามามีแต่ขี้ดินนะ เอฟ ซี เนาะเข้ามาหลบฝนนะคะ นะบนเถียงนานี่
ไม่ได้หลงทางก่อนนะ
ฮะ
วันนี้ไม่ได้หลงบ่
วันนี้เราไม่ได้หลงแต่เราหลง
ก็ไหวหลายแค่ละ
แต่เราอยู่ที่นา เราหลงนาเพราะเราติดฝนแล้วเราก็มาอยู่นี่เขาเรียกอะไรนะเถียงนา นี่เถียงนา เถียงนานะของโคนะ โอ้ย <coughs> เราจะไปต่อหรือพอทำนี้อ่ะนั่งดูฝนนะคะ
นี่อะไรมา
ชิวๆไปนะครับเนาะ
นี่นาก็สวยนี่นาก็สวย
ดีนะมีเถียงนาอยู่เนาะนะคะหลบฝนนะครับโอ้ยชิวๆนะครับ
ตีอะไร
เออแล้วเขาไม่เข้าใจเขาไปกางร่มให้ต้นข้าวหรือไงนู่นน่ะนะโอ้ยฝนสาดด้วยครับฝนสาดด้วย
แบ่งให้ลูกก็แล้ว โอ้
ตัวอยู่ต่างประเทศเหรอ
นะ
เขาไม่อยากได้
ถ้าเราไม่รีบขึ้นมานะเมื่อกี้จากนาเนาะเปียกนะเป็นรถไฟฟ้าเปียกหมดเนาะครับ โอ้ยนะฝุ่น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 
ตั้งแต่ทำงานอยู่
ขาวไปหมดนะ ขาวไปหมดนะคะขาวไปหมดนะขาวไปหมดเนาะ
อืม
เออเรามาปลูกบ้านอยู่อย่างนี้ก็ได้เนาะแม่ผู้ใหญ่เนาะ
ได้
เนาะ ปลูกบ้านอยู่อย่างนี้ถ้าเราคิดว่าเราจะอยู่ที่นี่แล้วก็ปลูกบ้านที่นี่ได้เนาะ นะที่นะ
วันนี้เงียบกับสบายเลยนะ
เออนะมีต้นมะม่วงอย่างนี้เนาะอันนี้ที่นาใครบ้างแม่ผู้ใหญ่
นี่เด้งาญาติแม่
โอ้ อันนี้ที่นาของย่าย่าอยู่ในบ้านบ่ ย่าเฮ็ดหยัง
ยายกินมา
โอ้ยยายกินหมากเหมือนย่าพาเลยกินหมากคือกันนะ โอ้ยเพื่อนย่าน่าอยู่เนาะ เออนะนี่ก็นั่งอัดคลิป แม่ผู้ใหญ่ก็นั่งฟิน นวลโอ้ถ่ายไม่ได้คุณนุ้นโอ้ยนอนสบายใช่ไหมนู้นเดี๋ยวแค่หุ่นนะดำๆแดงๆอยู่นะอ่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 ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะจะไปต่อหรือพอซำนีนะคะฝนหยุดตกหรือยังกี่โมงมาถึงจะหยุด
จะไปต่อได้อยู่บ่
จะไปต่อได้บ่กลับบ้านโลดเนาะลุงจิมเนาะ คลิปนี้ได้แค่นี้นะคะลาไปด้วยบรรยากาศฝนตกนะครับขอบคุณครับ